Poster Presentation BERAC Title Visual Comparison of Natural Ventilation in Row House of Simulation and Actual Measurement Abstract งานวิจัยนี้ศึกษาการเปรียบเทียบผลการระบายอากาศโดยวิธีธรรมชาติในตึกแถวจากการจำลองและการวัดจริง มีการวัดความเร็วลมจริงภายในอาคารตึกแถวในพื้นที่บริเวณเขตลาดพร้าวในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร โดยค่าความเร็วลมภายในอาคารอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาที และที่ดาดฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก เมตรต่อวินาที ในโปรแกรมคำนวณพลศาสตร์ของไหลศึกษาการตั้งค่ากริดแบบจำลองทำทั้ง สาม แบบคือ แบบหยาบ แบบปกติ และแบบละเอียด มีการตั้งค่าการทำซ้ำในการวิเคราะห์ที่ ห้าพัน รอบเพื่อใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยอมรับได้ เมื่อทำการเปรียบเทียบพบว่าค่าความคลาดเคลื่อน อาร์ เอ็ม เอส อี ของแบบหยาบมีค่า ศูนย์จุดสามสี่ แบบปกติมีค่า ศูนย์จุดสองแปด และแบบละเอียดมีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด Introduction ในปัจจุบันมีการรณรงค์ในการอนุรักษ์พลังงาน การระบายอากาศโดยวิธีธรรมชาติจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถนำมาใช้ได้ งานวิจัยนี้จึงศึกษาการเปรียบเทียบการระบายอากาศโดยวิธีธรรมชาติด้วยการวัดจริงและการจำลอง เพื่อนำผลการจำลองมาพัฒนาในการออกแบบการระบายอากาศต่อไป ในขั้นตอนการศึกษานั้นมีการวัดจริงและการจำลองจากโปรแกรมพลศาสตร์ของไหลหรือ ซี เอฟ ดี นั้นเพื่อนำผลมาเปรียบเทียบให้ได้การทดสอบความคลาดเคลื่อนของผลการจำลอง ผลการศึกษานี้สามารถนำไปใช้ในการออกแบบและปรับปรุงอาคารตึกแถวโดยใช้วิธีการระบายอากาศโดยธรรมชาติที่มีลักษณะการวางผังและบริบทที่ใกล้เคียงกัน Methodology ขั้นตอนการวัดจริงและจำลองนั้นมีกรณีศึกษาเป็นตึกแถว สี่ ชั้นเขตลาดพร้าว มีขนาด สี่ เมตร ยาว สิบหก เมตร และสูง สิบหก เมตร มีการวัดจริงภายในอาคาร เจ็ด จุด และภายนอก หนึ่ง จุด โดยการวัดค่ามีความสูงจากพื้น หนึ่ง เมตร จากระดับพื้นห้อง มุ่งเน้นที่ความเร็วลมเพียงอย่างเดียว จากนั้นนำผลลัพธ์ที่วัดค่าได้มาจำลองในโปรแกรมคำนวณพลศาสตร์ของไหล ให้มีบริบทเดียวกันกับการวัดจริง และเปรียบเทียบผลการจำลองโดยมีการตั้งค่าขนาดของกริดสามแบบคือแบบหยาบ แบบปกติ และแบบละเอียด นำผลลัพธ์จากการจำลองและการวัดจริงมาทำการวิเคราะห์หาค่าความคลาดเคลื่อน อาร์ เอ็ม เอส อี ของโปรแกรมคำนวณพลศาสตร์ของไหล Finding ค่าความเร็วลมภายในอาคารที่วัดได้ เจ็ด จุดอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาที ที่ดาดฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก เมตรต่อวินาที และเมื่อได้ค่าความเร็วลมจากการจำลองโปรแกรมคำนวณพลศาสตร์ของไหลแล้วนั้น มีค่าความเร็วลมหยาบของแบบหยาบอยู่ในช่วง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดแปดหก เมตรต่อวินาที แบบปกติอยู่ในช่วง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เมตรต่อวินาที และแบบละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า เมตรต่อวินาที จะเห็นถึงความแตกต่างกันของค่าความเร็วลมที่วัดได้ โดยค่า อาร์ เอ็ม เอส อี ใช้เป็นดัชนีเพื่อระบุข้อผิดพลาดจากการตั้งค่าโปรแกรมคำนวณพลศาสตร์ของไหล มีค่าดังนี้คือ แบบหยาบเท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ ใช้เวลาอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง แบบปกติ ศูนย์จุดสองแปด ใช้เวลาอยู่ที่ สิบหก ชั่วโมง และแบบละเอียด ศูนย์จุดสองเจ็ด ใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง จึงได้มีการใช้แบบปกติ เนื่องจากให้ผลลัพธ์ความเร็วลมที่มีค่ายอมรับใกล้เคียงกัน แต่ประหยัดเวลามากกว่าแบบละเอียด